สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคนครับวันนี้ทีมงานจะพามาดูการลงทะเบียน เพื่อรับฟรีคุกกี้มวยไทยนะครับ โดยขอย้ำว่าลงทะเบียนแล้วยังไม่ได้นะครับ ต้องรออัปเดต patch ใหม่จากทาง Line Cookie Run ก่อน โดยเจ้าคุกกี้ที่จะแจกฟรีนี้ก็คือคุกกี้ที่มีเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นครับ เพราะว่าเป็นคุกกี้รสมวยไทย ที่มาพร้อมกับเพชรที่หน้าตาเหมือนกระสอบทรายเนี่ยฮะ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ game.line.me ครับ /pre-register แล้วก็ /cookierun นะครับ _th จากนั้นก็ใส่ Line ID ของเรานะครับ เป็นอีเมลแล้วก็password ลงไปครับ แล้วก็กดยืนยันอีเมลอีกครั้งหนึ่ง ก็กด next ไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับการลงทะเบียนเพื่อรับคุกกี้ฟรีครับเพื่อนๆสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 14 ธันวาคมตอนเที่ยงคืนนะฮะ ก็รีบๆลงทะเบียนกันหน่อยนะครับ ส่วนการอัปเดต patch ใหม่ของ Line Cookie Run นี้ครับยังไม่มีการยืนยันออกมาครับ แต่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเช้าวันที่ 14 หรือวันที่ 15 ธันวาคมนี้เช่นเดียวกันครับ ยังไงถ้ามีข่าวความเคลื่อนไหวครับ จะรีบนำมาบอกกันทันทีครับ เพื่อนๆที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้ครับ ก็นำวิธีนี้ไปใช้กันดูครับ แต่ขอย้ำว่าการที่จะได้รับคุกกี้มวยไทยฟรีอันนี้ครับ จะต้องรอการอัปเดต patch ใหม่จากทาง Line Cookie Run ก่อนนะฮะ สวัสดีครับ